พอถึงเวลาตรวจสอบเรื่องทุจริตเอาแค่ตรวจสอบของลุงป้อมผมยังไม่รู้ถูกผิดอะไรผมไม่รู้
พาดพิง
เดี๋ยวก่อน
แน่นอนแน่นอน ไม่พลาดพิงพูดตรงๆเลยคือพอไปตรวจสอบเนี่ยผลการตัดสินมาทั้งเรื่องนาฬิกายืมเพื่อนเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยถามว่าเป็นยังไงมันขัดความรู้สึกพี่น้องประชาชน
แน่นอนแน่นอนเขาบอก
แต่ว่าจะถูกจะผิดอันนั้นว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับลุงป้อมประมาณนี้
เรื่องลุงป้อมเนี่ยนะฮะ ผมบอกเลยฮะ เรื่องนาฬิกาก็เปิดเผยยังไงศาลก็บอกให้เปิดเผยแล้วก็ไปดูเอากันละกัน แต่เรื่องของเรื่องคุณศิธาคนพูดอ่ะ ตอนเป็นรัฐบาลอยู่ตอนนั้นอ่ะ รัฐมนตรีกี่คนติดคุกเพราะถูกโกง นะเพราะโกงไม่ถูกโกงนะแล้วที่สำคัญผมถามอยู่คำหนึ่ง เรื่องทั้งหมดจะผิดไม่ผิดมันต้องศาลตัดสินใช่ไหม รัฐบาลของคุณศิธาอยู่ด้วยตอนนั้นน่ะ ศาลตัดสินหมดแล้วละครับ ไม่ว่าจำนำข้าวไม่ว่าเอื้ออาทรไม่ว่าอะไรทั้งหลายมันกี่คดีเข้าไปแล้ว เป็นคนที่ไม่ควรจะพูดถึงเรื่องนี้มากที่สุดคนคนนี้นะ ผมมีความเห็นอย่างนี้ว่า กระบวนการ ตรวจสอบทุจริตมันต้องศาลตัดสินแล้วชัดเจนเมื่อศาลตัดสินชัดเจนจำคุกไป10 กว่าคนแล้วอ่ะ นะรัฐมนตรีอ่ะ
ค่ะเดี๋ยว
เอาไงอ่ะ
จะคุมทั้งเวลา
ฮะแล้วใช่ผมพูดยังไงอ่ะ
เข้าใจค่ะจะ
แล้วลุงป้อมพูดอยู่อย่างเดียวเรื่องนาฬิกาก็บอกแล้วก็เอามาดูดิก็เดี๋ยวเข้าไปดู
ค่ะ จะบอกว่าอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ที่ขัดอาจารย์ไพบูลย์คือ
แสดงว่าไม่มีอะไรเลยเหรอ
อ๋อเดี๋ยว
มีเรื่องเดียวเหรอ
แป๊บเดียวที่เดี๋ยวที่คือกำลังจะบอก
หากินอยู่เรื่องเดียวเหรอ